ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สื่ออัปเดตมิลานยังพยายามโน้มน้าวใจฮอยลุน รายงานจากสกายสปอร์ตเปิดเผยว่าปีศาจแดงดำเอซีมิลานเดินหน้าต่อเนื่องในการเจรจาคว้าตัวราสมุสฮอยลุนสู่หน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยรายงานจากอิตาลีระบุว่าลอสโซเนลีกำลังอยู่ระหว่างพูดคุยกับตัวแทนของนักเตะเพื่อพยายามโน้มน้าวให้ดาวยิงชาวเดนมาร์กย้ายมาค้าแข้งในเกาโชเซียเรีย สื่อดังระบุว่าวันนี้มิลานได้มีการติดต่อครั้งแรกกับทีมงานของฮอยลุนและทั้งตัวนักเตะรวมถึงตัวแทนก็เปิดรับข้อเสนอจากมิลานอย่างไรก็ตามฮอยลุนยังไม่มั่นใจเต็มที่แต่ก็พร้อมที่จะรับฟังและเปิดโอกาสให้มิลานเปลี่ยนใจเขาได้สกายรายงานว่ายูไนเต็ดพร้อมปล่อยฮอยลุนออกไปในสัญญายืมตัวพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดโดยตั้งค่าตัวราว 35-40 ล้านยูโร สำหรับฝั่งมิลานพวกเขาต้องการเสริมกองหน้าให้กับมาสซิมิโล อัลเลกรีกุนซือคนใหม่โดยเร็วที่สุดเพื่อเสริมความแข็งแกร่งก่อนเปิดฤดูกาล 2025-2026 ที่กำลังจะมาถึงฮอยลุนยังคงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งแต่ชื่อของดูซานวลาโฮวิชของยูเวนตุสก็ยังถูกกล่าวถึงในการเจรจาของลอสโซเนลี่อยู่เช่นกัน ไว้ว่ากันใหม่ผีพับแผนเซ็นบาเลบาซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพับแผนเซ็นสัญญาคาร์ลอสบาเลบาในตลาดซื้อขายรอบนี้หลังไบรตันยืนกรานไม่มีทางปล่อยนักเตะตามรายงานจากดิแอตเลติกกองกลางวัย 21 ปีเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูไนเต็ดสำหรับการเสริมตำแหน่งมิดฟิลด์และมีการพูดคุยเบื้องต้นเกิดขึ้นกับทางไบรตันพวกเขาใช้เอเย่นคนกลางเป็นตัวแทนเริ่มเจรจากับทางไบรตันก่อนที่จะเดินหน้าเข้าไปพูดคุยกับพวกเขาด้วยตัวเองในภายหลังอย่างไรก็ตามไบรตันยืนกรานชัดเจนว่าไม่มีความคิดที่จะขายบาเลบาในซัมเมอร์นี้และวางแผนให้เขาอยู่กับทีมต่ออีกอย่างน้อย1ซีซั่นไบรตันยังส่งสัญญาณว่าจะพิจารณาข้อเสนอต่อเมื่อเป็นค่าตัวในระดับเดียวกับที่เชลซีซื้อมอยเซสไกเซโดในราคา 115 ล้านปอนด์เงินจำนวนดังกล่าวไม่ใช่สิ่งที่ปีศาจแดงอยากจ่ายในตอนนี้ นั่นทำให้แมนยูไนเต็ดพับแผนเซ็นสัญญาบาเลบาสำหรับซัมเมอร์นี้และคาดว่าจะหันไปหาเป้าหมายอื่นแทนการย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดคือสิ่งที่จูงใจบาเลบาทำให้การตกลงสัญญาส่วนตัวไม่น่าเป็นปัญหาและเจ้าตัวก็พร้อมผลักดันในการย้ายทีมเกิดขึ้นต่อให้ต้องรอไปอีกหน่อยก็ตามกระนั้นไม่ได้หมายความว่าแข้งทีมชาติแคเมรูนจะไม่มีความสุขกับไบรตันและการพูดคุยที่เป็นไปอย่างจริงจังทำให้แมนเต็ดเคารพจุดยืนของพวกเขานอกเหนือจากนี้แม้แมนเต็ดชื่นชอบบาเลบาและยังสนใจเหมือนเดิมแต่เขาก็เพิ่งเล่นพรีเมียร์ลีกเพียงแค่2ฤดูกาลและยังพัฒนาฝีเท้าอยู่ซัมเมอร์นี้แมนยูไนเต็ดทุ่มเงินไปกับการซื้อนักเตะที่กำลังพีคแบบมาทูสคุนยาและไบรอันเอมเบโมรวมถึงเซ็นกองหน้าแววดีแบบเบนจามินเชสโกเข้าสู่ทีม รอชมบอสเจ๋งเผยเชสโก้พร้อมลงเจอปืน รูเบน อโมริมเปิดเผยว่าเบนจามินเชสโก้พร้อมสำหรับการประเดิมสนามให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมพบกับอาร์เซนอลอาทิตย์นี้ ดาวยิงชาวสโลวีเนียย้ายมาร่วมทีมในสัปดาห์ก่อนเพื่อมาเสริมแนวรุกร่วมกับไบรอัน เอมเบโมและมาทิอุส คุนย่ากลายเป็น3ประสานแดนหน้าโฉมใหม่ คุนย่าและเอมเบโมได้ไปทัวร์ปรีซีซั่นกับปีศาจแดงเพื่อเรียกความฟิต กลับกันเชสโก้เพิ่งผ่านการซ้อมมาแค่ไม่กี่หนเท่านั้น อย่างไรก็ตามอาโมริมเปิดเผยว่าสภาพร่างกายของเชสโก้พร้อมสำหรับการลงเล่น โดยจะรอดูทีหลังว่าจะเริ่มด้วยการเป็นตัวจริงหรือไม่ เราไม่ได้มีเวลาเยอะนักแต่เขาก็พร้อมนะอาโมริมให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอันดับแรกเลยร่างกายของเขาพร้อมและนั่นเป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับลีกของเรา แล้วเขาก็ยังหลักแหลมมากทุกรายละเอียดที่เขาถามน่ะ เขาเป็นคนที่ครุ่นคิดอยู่เสมอ เขาใช้เวลาในช่วงบ่ายไปกับการเรียกความฟิตดังนั้นเขาพร้อมลงเล่นนะ เราจะรอดูว่าเขาพร้อมกับการเป็นตัวจริงหรือไม่ ผมแฮปปี้มากๆละเขามีศักยภาพซ่อนเร้นอันยอดเยี่ยมในทุกสิ่งที่เขาทำ เขาเล่นฟุตบอลได้หลากหลายแบบเลย เขาจะได้สัมผัสว่าพรีเมียร์ลีกเล่นกันดูมาก เขาจะได้เรียนรู้สิ่งนั้น แต่เขาก็มีศักยภาพซ่อนเร้นมากมาย ผมจินตนาการว่าเบนเป็นกองหน้าให้แมนยูไนเต็ดไปได้อีกหลายปีนะ เพราะอย่างนั้นเราถึงจ่ายเงินไปเยอะเพื่อเซ็นกองหน้าที่จะสร้างประวัติศาสตร์กับสโมสรของเรา โจชัวเซิร์กซีและอันเดโอนาน่าก็กลับมาฟิตแล้วและพร้อมสำหรับการมีส่วนร่วมในเกมเจอกับทีมของมิเกลอาร์เตต้า 10 กองหน้าแพงสุดแมนยูไนเต็ดใครคุ้มค่าเงินใครน่าผิดหวัง เปิดลิสต์ 10 หัวหอกค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่รุดฟานิสเตอรอยถึงเบนจามินเชสโกพร้อมสถิติและผลงานหลังย้ายเข้าสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แมนยูไนเต็ดเป็นแหล่งสะสมกองหน้าระดับโลกมากมายตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีหัวหอกบางคนที่ทีมทุ่มเงินซื้อตัวมาร่วมทัพมหาศาล แต่ผลงานไม่คุ้มกับเม็ดเงินที่ลงทุน เบนจามินเชสโกเป็นดาวยิงรายล่าสุดที่เดินเข้าสู่รั้วโอลด์แทฟฟอร์ดพร้อมกับเม็ดเงินที่สโมสรทุ่มลงไปมหาศาล และแน่นอนว่าแมนยูไนเต็ดคาดหวังว่านักเตะจะสามารถตอบแทนการลงทุนได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ของผีแดงในตอนนี้ จึงได้รวบรวมรายชื่อ 10 กองหน้าที่ค่าตัวแพงที่สุดของแมนยูพร้อมสรุปผลงานของพวกเขาหลังย้ายมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด 10 รุดฟานิสเตอรอย 19 ล้านปอนด์จาก PSV ไฮโฮเฟนปี 2001 เล่นให้แมนยู 219 เกม จำนวนประตู 150 ลูก อดีตกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆ พร้อมกับนำแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพและลีกคัพหรือคาราบาวคัพอย่างละ 1 สมัย ก่อนจะโบกมือลาสโมสรในปี 2006 เพื่อไปเล่นให้กับเรอัลมาดริด 9 คริสเตียโน โรนัลโด 19.72 ล้านปอนด์จากยูเวนตุสปี 2021 เล่นให้แมนยูรอบ 2 54 เกม จำนวนประตูรอบ 2 27 ลูก โรนัลโดกลับมาพร้อมสถานะตำนานของผีแดงโดยในซีซั่น 2021-2022 เขาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสวนทางกับผลงานของผีแดง โดยเฮียโดซัดไป 24 ประตูจาก 38 แมตช์ในทุกรายการ แต่ภายใต้การทำงานร่วมกับเอริค เทน ฮากทุกอย่างไม่ค่อยราบรื่น และดันวิจารณ์สโมสรกับกุนซืออย่างรุนแรงผ่านสื่อ สุดท้ายต้องยกเลิกสัญญากับแมนยูเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2022 8 โรบิน ฟานเปอร์ซี่ 24 ล้านปอนด์จากอาร์เซนอลปี 2012 เล่นให้แมนยู 105 เกมจำนวนประตู 58 ลูก ฟานเปอร์ซี่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นแรกกับแมนยูไนเต็ดด้วยการตะบันไป 26 ประตูกับ 9 แอสซิสต์จากการเล่น 38 เกมในพรีเมียร์ลีกพร้อมช่วยทีมของกุนซือเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันคว้าแชมป์ลีกซึ่งเป็นซีซั่นของป๋าแต่ RVP ไม่สามารถทำผลงานได้เหมือนเดิมในยุคเดวิดมอยส์และโบกมือลาสโมสรในปี 2015 พร้อมสถิติซัดไป 58 ประตูจาก 105 เกมในทุกรายการ และแชมป์ลีกสมัยเดียวเท่านั้น 7 เวนรูนี่ 27 ล้านปอนด์จากเอเวอร์ตันปี 2004 เล่นให้แมนยู 559 เกมจำนวนประตู 253 ลูกลูนี่สร้างผลงานขั้นเทพและก้าวขึ้นมาเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของแมนยูทำลายสถิติที่แสนยาวนานกว่า 44 ปีของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันและจบยุคทอง 13 ปีในโรงละครแห่งความฝันด้วยการตะบันไป 253 ประตูจาก 559 เกม โดยตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัย ลีกคัพ 3 สมัย FA คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูโรปาลีก และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอย่างละ 1 สมัย 6 ดิมิทาเบอร์บาตอฟ 30.75 ล้านปอนด์จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ปี 2008 เล่นให้แมนยู 149 เกม จำนวนประตู 56 ลูก กองหน้าชาวบัลแกเรียตะบันไป 56 ลูกจากการเล่น 149 เกม ตลอดระยะเวลา 4 ปี ช่วยแมนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย ลีกคัพและฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอย่างละ 1 สมัย แต่สิ่งที่สาวกเรดอาร์มี่จดจำได้มากกว่าจำนวนประตูนั่นก็คือลีลาการเล่นที่แพรวๆสวยงามและมีเสน่ห์เวลาที่ได้เห็นเบิร์บร่ายรำลีลาลูกหนัง 5 โจชัวเซิร์กซี 36.5 ล้านปอนด์จากโบโลญญาปี 2024 เล่นให้แมนยู 49 เกม จำนวนประตู 7 ลูก กองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาฟอร์มการเล่นในบทบาทหน้าต่ำ แม้นักเตะจะสร้างผลงานไม่ค่อยดีนักในฤดูกาลเดบิวต์กับแมนยูโดยการซัดไปแค่ 7 ลูกเท่านั้น แต่นักเตะยังน่าจะมีอนาคตกับทีมและรูเบน อโมริม ค่อนข้างชื่นชมนักเตะสไตล์แบบนี้ 4 อองโตนี่ มาร์คซิยาว 58 ล้านปอนด์จากโมนาโกปี 2015 เล่นให้แมนยู 317 เกม จำนวนประตู 90 ลูก พี่หมากซัดไป 17 ประตูในฤดูกาลแรกกับแมนยูและคว้ารางวัลโกลเด้นบอยแต่การพัฒนาของเขาต้องสะดุดเมื่อโชเซ่ มูรินโญ่เข้ามารับตำแหน่งแทนหลุยส์ฟานเกาในโอลด์แทฟฟอร์ดตลอดระยะเวลาที่อยู่กับทีมนักเตะคว้าแชมป์ FA คัพลีกคัพและยูโรปาลีกอย่างละ 1 สมัยเท่านั้นก่อนจะอำลาทีมหลังจบซีซั่น 2023 ถึง 2024 3. ลาสมุทฮอยลุน 72 ล้านปอนด์จากอาตาลันตาปี 2023 เล่นให้แมนยู 95 เกม จำนวนประตู 26 ลูก หัวหอกวัย 22 ปีโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในซีซั่น 2023-2024 โดยการซัดไป 16 ประตูในทุกรายการ รวมทั้ง 5 ประตูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ซีซั่นที่ 2 ผลงานดันสารวันเตี้ยลง และโดนวิจารณ์อย่างหนักเรื่องฟอร์มการเล่น โดยซัดไปแค่ 10 ลูกจาก 52 เกมที่ได้ลงสนาม ปัจจุบันมีแววว่าดาวเตะชาวเดนมาร์กเตรียมหาสโมสรใหม่ เพราะไม่ได้อยู่ในแผนการสร้างทีมของอาโมริม 2 เบนจามิน เชสโก 73.7 ล้านปอนด์จากอาร์เบไลป์ซิกปี 2025 เล่นให้แมนยู0เกมจำนวนประตู 0 ประตู หลังจากผลงานยิงประตูของแมนยูแค่ 44 ลูกในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาล 2024-2025 พวกเขาจำเป็นต้องหากองหน้าที่มีความเฉียบคม และตัดสินใจกระชากตัวเชสโก้มาร่วมทัพได้สำเร็จ โดยผีแดงยอมจ่ายเงินค่าตัว 66.3 ล้านปอนด์ซึ่งอาจจะสูงถึง 73.7 ล้านปอนด์เมื่อรวม add-on 1 โรเมลู ลูกากู 90 ล้านปอนด์จากเอเวอร์ตันปี 2017 เล่นให้แมนยู 96 เกมจำนวนประตู 42 ลูก ลูกากูตะบันไป 10 ลูกจากการเล่น 9 เกมแรก แซงหน้าสถิติเดิมของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันที่ทำได้ 9 ลูกจาก 9 เกมแรกที่เล่นให้สโมสร แต่หลังจากนั้นฟอร์มของนักเตะก็ค่อยๆ หายเข้ากลีบเมฆ โดยทำได้เพิ่มอีก 32 ประตูจาก 87 เกมถัดมา ยิ่งไปกว่านั้นบทบาทของเขายิ่งลดน้อยถอยลงในยุคของโอเลกุน่าโซชา และสุดท้ายย้ายไปได้ดิบได้ดีกับอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์ช่วงซัมเมอร์ปี 2019 หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ